ไปไหนอะ ไปไหน
ไปไหนบอกแม่เลย
โอ้โห
เออ
ว้าว ว้าวยัง โอ้โหพ่อหน้าดำปีเลย อ๋อนี่ว่ายน้ำด้วย
เออ
<laughs> เดี๋ยวตะกี้คลื่นมาสิบเป็นสิบคลื่นอะ
เออ
หนี
อืม ชอบชอบ
ชอบเลยเนี่ยอ้าวอ้าวว้ายิ้มหวานก่อน นี่
ตัวติด
ยิ้มหวาน
ฮึบ
เกาะเองเหรอเนี่ย ว้าว
ถ่ายถ่ายถ่ายอ๋อ
โยโย่ <laughs> จะหงายท้องอย่างเดียวเลยเดี๋ยวหน้าเลย
มันเปล่า
จะหงายหงายหงายไป
เยอะ โอ้
จะให้หัวเปียก
ปอชอบให้หัวเปียก
เออ ชอบ
ฮึบ โย
อ้าว เหนื่อยไหมน่ะ
ปอจะนอน
เออนะ
เลย
<laughs>
โอ้นอนเค้งเหรอลูกเค้งเหรอ เค้งเหรอ
สบายเลย
โอ้ หนุกเปล่า
น้ำเข้าหูแล้ว
ชอบอ่ะตีเดือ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 
<laughs>
ชอบโอ้ถ่ายรูปกันบ้างไหม